ฟังก่อนท่านทั้งหลาย ฟังบรรยายเป็นเรื่องราว ทุกวันนี้มีแต่ข่าวเป็นเรื่องราว คือโรคภัย โรคภัยนี้คือโควิด แต่ก่อนมีไข้หวัดนก โรคไข้หวัดนกกะบ่สู้โควิด ฟังแล้วให้สะกิด โรคโควิด อันตราย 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 สิไปไสมาไสกะย้าน สิเฮ็ดการเฮ็ดงานกะเฮ็ดบ่ได้ กะย้อนว่าเชื้อจังไรเข้าไปใกล้กะติดเลย ย่างไปใกล้กะติดเลย สิไอกะไอบ่ได้ ย้านเขาเว้าให้ว่าติดโควิด โรคนี้มีอิทธิฤทธิ์ โรคโควิดทำให้ถึงตาย ระวังไว้เด้อพี่น้อง ให้พี่น้องป้องกันเอาไว้ อย่าไปไสมาไสถ้าไม่จำเป็น บ่จั่งซั้นสิลำเค็ญถ้าได้เป็นโรคโควิด โรคโควิด โรคโควิด กินฮ้อนพร้อมกับล้างมือ แล้วก็อยู่ห่างไกลผู้คน เฮ็ดแนวนี้ดีสุคนแล้ว สิพ้นเรื่องโรคภัยแล้ว สิพ้นเรื่องโรคภัย อีกอันหนึ่งที่ลืมบ่ได้ หน้ากากอนามัยให้สวมใส่ ป้องกันตัวเองเอาไว้ หยุดเชื้อได้ต้องอยู่เฮือน อยู่เฮือนเด้อ เด้อพี่น้อง